สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่
เป็นของอย่างไร
ปุ๊บอกว่าเซอร์ไพรส์นะคะมีเซอร์ไพรส์อะไรเนาะแบกกล้องสองกล้องใหญ่เลย
ใคร สวัสดีค่ะ
อืม
สองสาม สวัสดีค่ะปุ๊แม่น้องมิวนะคะ ก็ของพัสดุนะคะมาถึงแล้วนะคะพี่โกเจแป
โอ้จิโกเจแป
น ใช่ผู้ใหญ่ใจดี
น อืม
มามามาแกะด้วยกัน
อ่ะแกะแกะตรงนี้เลยแกะตรงนี้เลยแกะ
ไม่จะให้ป้า
แกะ อ๋อให้ป้าเอาให้ป้าแกะ
เพราะว่ามันมีของป้าด้วยเราก็ต้องแกะด้วยกัน
อ๋อ แกะด้วยกัน
ดูว่าแกะของใครเพราะว่ามันมีของใครอะไรยังไง
อ่าเซอร์ไพรส์อีกแล้วสองกล่อง
นี่อะไร รู้สึกจะยับเยินหน้าฝนยับเยินอย่างเงี้ย
เอฟ ซีเอฟ ซี เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เสืออ่านชื่อก่อน
อืม
ลืมชื่อ อ่ะแม่ลูก
น้องปุ๊บอกว่าของ เอฟ ซี
นี่นี่อ่านตามนี้ของเขานี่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 ชื่อเขาบอกว่าของป้ากล่องหนึ่งไม่รู้อันไหนเราก็ต้องแกะ
สงสัยของป้าก่อนที่มันไม่ยับ
อ่า ป้าเลือกถูก
ล็อกอ่ะ ไม่หรอก
ชุดป้าแตนสองชุด
โอ
ปุ๊แม่น้องหมิว
้
ป้าไทยบ้าน
อืม
คุณแม่อะไร
ป้าดา
คุณแม่อะไร
คุณแม่
อืม
ลุงพันธุ์
อะไร
คุณแม่คุณแม่ลุงพันธุ์
อืม
อันนี้คือคนที่ได้ส่วนคุณแม่ชื่อวีนา
อ๋อคุณแม่มีนา
อ๋อ คุณแม่วีนา
น่าจะมีเป็น
อ๋อนี่เป็นแคบหมู
นี่ไงมีชื่อ นี่แหละของป้าจริงๆด้วย
อ๋อมีชื่อแฝง
นี่ของป้า
กล่องนี้จริงๆด้วย
อืม
เป็นแคบหมูกับน้ำพริก
นี่
แคบหมูของที่กูได้เลย
ของพี่จิโกแม่ดาแม่ด
ใช่ไหม
โอ
า
อ่า
แม่ดา
้จากจิโกเจแปน
เรียบร้อย
อันนี้ก็ของป้าไทยบ้านมีชื่อ
ของคุณแม่สั่งให้ โอ้ มีชื่อด้วย
กินด้วยกันที่นี่เอาลุงวาง
นี่
อ่ะ
เมื่อ
แล้ว
มี
แล้วเหรอ
ก็
มีชื่อ
ไปอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
ฮะ
ขอบคุณหลาย
เออก็ต้องขอบคุณหลายล่ะ ก็ เมื่อเฮือนก็อยู่ดีไม่แห้งอะไรกับเบิ้งลูกเบิ้งเต่าไปล่ะ ไปไปสองคนบ่
แมน
อ้าวขับรถดีๆอืมอืม
อืม
มาเลย
ไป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 
โชคดีสวัสดี
โชคดีโชคดีอะไร
สวัสดีด้วยครับ
ปลอดภัยจ้า
มากับฝน
ค่อยไป
อ้าว ฝนโปรยแล้ว
ฝนมาแล้ว
ขอให้เดินทางปลอดภัย
อืม อ่ะ
นี่อะไรนี่นี่ก็จะไปเหรอ
อ่ะปุ๊มาต่อปุ๊ ปุ๊ต่อแล้ว
นี่ก็จะไปใช่ไหมเนี่ยไอ้กระดับกระดิบเข้ามาเนี่ย
เออ ปุ๊มาต่อ
ก็นั่นแหละมี
เหมือนเหมือนจะมาลาเลย
อ่ะมีมีอะไรมีชื่อใครอีก
ก็มีแม่ดา
หน้าเข้ามาอย่างนี้เลยเมื่อกี้
อ่ะแม่ดารับแม่ดารับเลยแม่ดามารับ
นี่แม่ดา
เออ
นี่ของแม่ดาของแม่ดาหมุนทางนี้
ไม่ได้เลยอย่ายิงฟันสิ
นี่แม่ดา
เออ ยิ้ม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 
ฟันสวยหรือยัง
ดู
หืม ต้องกินข้าว
ของป้าไทยบ้านหยิบไปแล้ว อันนี้ก็
ต่อไปก็ต้องระวังมากมากนะ
จ้ะ
ของปูเอ
ฟันน่ะไม่
ของปูนะคะจากใครนะ
อันนี้อันนี้คือของเก่าที่ซ่อมแต่อันใหม่ยังไม่ทำ
จากใครนะพี่เสือ
เสือจากใคร
อันใหม่ยังไม่ทำเขานัดวันที่หนึ่งไปทำบล็อก
ของใครนะ
อืม
อ๋อ อันที่ซ่อมก็ซ่อม
ป้าไทยบ้าน
อันนี้ซ่อมใส่ไปก่อน
ไม่ใช่
นะ
เพราะว่ามันต้องรออีกนานอยู่
คนให้
คุณมีนา
ขนาดต้องกินข้าวต้มทุกวันค่ะอันนี้ก็กิน
คุณวีนา
จาก
ข้าวต้มอยู่ค่ะป้า
ปีวีนา
ก็ขอบคุณคุณวีนานะคะ
เนี่ยข้าวต้มทุกวัน
ขอบคุณคุณวีนาที่มอบนะคะ แคบหมูนะคะ ได้รับแล้วนะคะ
ป้าขอบคุณด้วยนะเนี่ย
จ้ะ เออ
นี่ของป้าก็ได้รับแล้ว
ก็ อ่ากินกันที่ที่นานี่แหละค่ะ
ที่ครัว
จ้า
ร่วมร่วมช่วยกันกินด้วยกัน
จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ได้รับแล้วนะคะขอบคุณ
อ่าป้าก็น่ารักอย่างนี้แหละค่ะมีอะไรก็แบ่งให้ทุกคนกินทุกคนเลยนะคะจ้ะ
รับอยู่แล้ว มาย่ากินด้วยกันนี่แหละค่ะเปรี้ยวรอแล้ว
อ่า
ฮะเป็นแคบหมูนะคะ
<laughs>
ได้รับแล้วนะคะ
อ่า โอ้ป้าดาลองเคี้ยวดูซิเคี้ยวได้ไหม
ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะเปรี้ยว
อืมมีฟันหรือเปล่า
เอากล้องนี้ไว้
กลัวมันหักอีก
เอาป้าดาเคี้ยวดูซิ
ถ่ายคลิปเดินเดินไปถ่ายคลิป
กรอบไหม
อ
อืมกรอบมากแต่ต้องค่อยๆค่ะ
ื ม กินได้เนาะ จ้ะ เออ
อุ๊ยอร่อยมากเลยนะ
อ้าว อร่อยมาก
ไหนครับ มันเป็นยังไงไหนมาชิมดูดิ
ลองชิมดูค่ะ ลองชิมดูอร่อยมากเลย
พี่นวัด
อร่อยจริงไหม
ต้องชิมต้องชิมนะ
อร่อยจริงค่ะ ต้องเคี้ยวดังๆเลยนะ
เออ
ฟันก็ไม่ค่อยดี
โอ
นี่
อื้ ม
กรอบดังม
กรอบ
เสือเสือลองชิมดู
าก กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
อุ้ย
แคบหมูอะไรเนี่ย กินแล้วเคี้ยวไปปุ๊บมันจะละลายไปกับลิ้น
กินแล้วไม่
แคบ
เลย
จริงเหรอ
แคบหมูรำรำ
อืม
มันไวไปนะเจ๊เป็นฟันช็อกโกแลตเลยเหรอ
หนูไม่เชื่อ พี่นวัด แอนไม่เชื่อ
เราชิมดิ แล้วไม่เชื่อเองก็ชิมดิ
<laughs>
ด้วยเหรอ
ท้าพิสูจน์นะ
ไหนไหนแอดมินก็อยากชิม
เนย นี่มันเป็นเจแล้วมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ดูแกทำตา
อร่อยมาก
ดูปุ๊แกทำตา
พี่วัดพูดปั๊บอยากกินด้วย
ไหนไหนไหนแอดมินโอ
อ๋อเอามินมินมินกัดดู
กรอบไหมป้ากรอบไหม
้
ที่กรอบไหมลูกกรอบไหม
เลย
ละลายไหมละลายไหม
กรอบไหม
อะไร
นั่นแหละเห็นไหม
โอ้โหแจ๋วเลย
ถ้าป้า
แล้วเรากินเข้าไปในปาก
มินกัดแล้วกรอบ
ไม่ในปากมันละลายที่ไหนล่ะเนี่ย
เออ
เออ
อร่อย อร่อย
เออ
อร่อยอร่อยอร่อยกินแล้วไม่อยากหยุดเลยนะเนี่ย
อร่อย
เออ อืม
ไปทีกับแม่ไปทีกับแม่
อืม
อย่าไว้
ไปไหนคะลูกไปไหน โอ้ยพี่น้อง โอ้ดูเด็กๆเขาวิ่ง เขาไปทำความสะอาดที่ไหน อ๋อไปทำความสะอาดบ้าน
ไปช่วยย่าชีกับแอดมิน
โอ้เขาไปทำความสะอาดบ้าน
ไหม
บ้านใหม่ น้องฟางน้องนาเดีย น้องแอดมิน แอดเปรี้ยว ยาอาชิ ไปทำความสะอาดบ้านใหม่ อืม โอ้โห เอาเขาปิดประตูแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยป่าแล้วพี่น้องเขาล็อกเราแล้วแกล็อกเรา นี่นะ น้องฟางนาเดีย แอดมินนะคะ มาทำความสะอาดจ้าเอ เขาแบ่งงานกันแล้วเขาแบ่งงานกันแล้วนะคะ ว่าใครจะทำอะไรตรงไหนเขาแบ่งงานกันแล้ว
บุกรุกเฮ้ย
เอ้ยบุกลุกที่ไหน พื้นที่เรา เออ พื้นที่เราเลย
มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
<laughs> ว้าดคนทำความสะอาดคือแต่งตัวงามเถอะ ฮะนะน้องฟางนาเดีย มาทำความสะอาดนะคะ บ้าน น้องโอมนะคะ บ้านป้าแตนเนาะนะคะ อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง อืม อืม น้องฟางขอบคุณพี่วารียังลูก พี่วารีให้ชุดสองตัวอะลูกขอบคุณพี่วารีก่อน
แป๊บหนึ่งมันดึงไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพูดอวยพูดพูดอวยพรให้พี่วารีหน่อย
ขอบ ฮะ
ป้าวารี ให้ป้าวาป้าวารี
ให้อะไรนะ ยกยกยก
มอบเสื้อให้หนูสองตัว ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้าวารีลูก
ขอบคุณป้าวารีนะคะ ที่ให้เสื้อสองตัวนะคะ
กับร้านแม่กำใสเนาะอ่ะน้องน้องนาเดียขอบคุณพี่วารี ป้าวารีหน่อยลูก
ขอบคุณพี่วารีมากๆเลย
ป้าป้าวารีลูก
ป้าวารีมากๆเลยนะคะขอบคุณ
อ่าอ่าอยู่กับแม่ดาเนาะนะคะจ้ะเนี่ยค่ะ พอดีวิ่งมาเพราะว่าอยากให้ลูกได้ขอบคุณป้าวารีนะคะจ้ะผู้ใหญ่ใจดีนะเอสเอ็นก็ไปเลือกให้น้องฟางแล้วนะคะ อืม แต่สงสัยแม่จะได้ใส่เองหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะตอนนี้นะคะก็สองสาวนะคะ เอ่อเข้าไปแล้วนะคะย่าชิด้วยนะคะ ก็เพิ่นให้มาเนาะอ่าเขาเรียกว่า ให้มาทำความสะอาดกันนะคะจ้ะนะก็คือให้สี่คนนี้นะคะ มาทำความสะอาดเอ็ดมินน้อยโอ้โหวิ่งเล่นสบายใจเลยอู้ร่มรื่นมากเลยค่ะ พี่น้องเย็นสบายนะนี่ค่ะ มาอยู่ตรงโรงจอดรถนะคะ เย็นสบายมากๆเลย บ้านสวยมากเลยนะคะ นี่ม่านสวยงามมากเลยนะคะ โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง แอน เฟมิลี่ ด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย